มีสังวาลหรือสร้อยชนิดหนึ่งที่ใช้คล้องเฉวียงจากบ่ามองมองดูคล้ายกับพวกองค์เทพอะไรสักอย่างและเมื่อจอมแหงนหน้าขึ้นไปมองที่ศีรษะที่มีทั้งมงกุฎและเขาอยู่บนศีรษะของชายร่างสูงใหญ่นั้นจอมถึงกับในตาเหลือกลานและหงายหลังตึง คนมีเขาบนศีรษะ เคยเห็นแต่ในทีวีก็เรื่องมัจจุราชนั่นไง หรือครั้งนี้จอมจะโชคดีที่มีโอกาสได้เจอของจริงเข้าเสียละ ขอเป็นลมดีกว่าหลับตาแล้วยังจะไม่พบเห็นอะไรอีกต่อไปไม่ต้องมาคอยรับรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สุนัขพูดได้และเป็นเสียงของคุณเจตหรือกระทั่งคนที่มีเขาควายอยู่บนศีรษะที่สุดสติสัมปชัญญะของจอมก็ดับวูบลง ในวินาทีนั้นเอง เสียงเพลงจากนักร้องสาวสวยยังคงครวญหวานแว่ว หวานเสียจนยมทูตซึ่งบัดนี้ได้เนรมิตชุดสีเขียวทั้งชุดที่ยมทูตเองคิดว่าต้องหล่อและหล่ออย่างที่สุดแบบพระเอกหนังยังต้องอับอายและอาจมุดแผ่นดินหลบหนีไปหากแต่เริ่มเมาจนได้ที่ร่างสูงในชุดสูทสีเขียวทั้งชุดของยมทูตก็พยายามลุกจากเก้าอี้และเดินแบบเซซ้ายทีขวาทีปล่อยหยดน้ำลายไหลเป็นทางที่มุมปากตรงไปยังนักร้องสาวสวยที่นุ่งสั้นจนแทบเห็นกางเกงชั้นในปล่อยทิ้งให้ดวงวิญญาณเจตนั่งมองตามด้วยสายตาที่สุดอิดหนาระอาใจเป็นถึงยมทูตแต่ไม่รักศักดิ์ศรีของตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวห้ามก็คงไม่หยุด ก็ยมทูตกำลังตกอยู่ในอารมณ์แห่งเสน่หาต่อนักร้องสาวสวยผู้นั้นพอก้าวเข้ามาใกล้ๆเวทียมทูตก็ยกมือขึ้นสูงทำท่าคล้ายจะจับชายกระโปรงที่สั้นของนักร้องสาวสวยจนหล่อนต้องเบี่ยงกายหลบหนีทั้งยังทำหน้ารังเกียจขยักแขยงในตัวยมทูตอย่างชัดเจนจะหนีพี่ยมไปไหนอ่ะจ๊ะคนสวยพี่ยมมาดีนะมีเงินมาตั้งเยอะอีกด้วยพูดจบยมทูตก็เนรมิตแบงค์ขึ้นมาอย่างมากมายและชูให้แก่นักร้องสาวสวยดวงตาของนักร้องสาวสวยพองโตแทบเท่าไข่ห่านจากที่แสดงท่ารังเกียจอยู่เมื่อครู่ก็กลับกลายมาเป็นยิ้มหวานอุ๊ยพี่จ๋ารวยจังเลยนักร้องสาวทอดเสียงหวานในตาเป็นประกายวาววับจับจ้องอยู่กับเงินก้อนโตในมือของยมทูตพี่มีเงินเยอะจ้าแถมยังมีเพชรนินจินดาอีกมากมายด้วยนะยมทูตรีบคุยอวดทั้งยังเนรมิตเพชรนินจินดามาให้นักร้องสาวสวยได้เห็นอีกมากมายจนนักร้องสาวเริ่มอยู่ไม่ติดความโลภเริ่มฉายชัดขึ้นมาทางสีหน้าและแววตาจนเป็นประกายวาววับ พี่จ๋างั้นไปนั่งรอน้องที่โต๊ะก่อนนะจ๊ะน้องขอร้องเพลงอีกสักเพลงเดียวแล้วจะรีบไปหาพี่ที่โต๊ะทันทีเลยจ้ะนักร้องสาวยังคงออดอ้อนยมทูตเสียงอ่อนเสียงหวานทั้งยังเอื้อมมือไปจับที่ชายคางของยมทูตลูบไล้เบาๆด้วยในตาอันหวานฉ่ำยมทูตเองก็ฉีกยิ้มจนปากกว้างแทบไปถึงใบหูนานแล้วที่ไม่ได้ใกล้ชิดเสน่หาต่อสตรีอย่างนี้ เพียงแค่ลอบแอบดื่มน้ำเมาท่านท้าวพญามัจจุราชยังสั่งลงโทษขังอยู่ในนรกเป็นเวลายาวนานนับหมื่นหมื่นปี หากแต่ท่านท้าวพญามัจจุราชรู้ว่า ยมทูตแอบใกล้ชิดเสน่หาต่อสตรียมทูตคงถูกสั่งขังไปอีกชั่วกาลปวสานอย่างแน่นอนแต่ยมทูตไม่กลัวก็เพราะความงามของสตรี ความงามของสตรีมันยั่วยวนหัวใจยิ่งนักยมทูตก็เดินเซซ้ายทีเซขวาทีกลับมายังโต๊ะเดิมที่นั่งอยู่กับดวงวิญญาณเจตก่อนหน้านี้ดวงวิญญาณเจตเองก็ไม่ได้ใส่ใจใดๆต่อยมทูตยังคงจมปลักอยู่กับความทุกข์ยามมีชีวิตอยู่ก็ทุกข์แสนสาหัสใจทุกข์ก็เพราะ ต้องคอยเอาอกเอาใจลาวัณทุกอย่างแต่นั่นก็คือทุกข์ที่ระคนกับความสุขต่างกับขณะนี้ที่ได้รับ รู้หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าลาวัณไม่เคยรักเขาเลยหล่อนรักเงินของเขาต่างหาก หากหล่อนรักเขาเพียงสักปลายก้อยหล่อนคงไม่เหยียบย่ำหัวใจเขาได้ถึงเพียงนี้เขาตายจากไปไม่ทันข้ามวันหล่อนก็มีคนใหม่เข้ามาแทนที่เขาแล้วยิ่งครุ่นคิดใจก็ยิ่งทุกข์ระทม เมื่อยิ่งทุกข์ระทมมือก็ยิ่งยกแก้วบรั่นดีขึ้นมาดื่มและดื่มแบบรวดเดียวหมดแก้วไปเลยดุจเดียวกับยมทูตก็ไม่ได้ใส่ใจใดๆต่อดวงวิญญาณเจตด้วยเช่นกันไม่ว่าดวงวิญญาณเจตจะกระทำอะไรจะดื่มบรั่นดีจนขาดใจตายดับคาแก้วไปอีกรอบยมทูตก็ไม่ทุกข์ร้อนใดๆตายเมื่อใดยมทูตก็คว้าเอาดวงวิญญาณกลับไปนรกทันทีแล้วร่างบอบบางในชุดกระโปรงสั้นสีแสดทั้งชุดของนักร้องสาวก็เดินทิ้งสะโพกตรงเข้ามาหายมทูตพอสบในตากันระหว่างยมทูตกับนักร้องสาวต่างก็ยิ้มหวานให้แก่กันโผเข้าสวมกอดกันอย่างสนิทสนมราวกับคู่ที่รักกันมานานแรมปีทั้งที่เพิ่งพบหน้ากันไม่กี่นาที ชื่นใจพี่ยมเสียจริงๆเลยจ้ะน้องสาวคนสวย ว่าแต่ว่าน้องสาวคนสวยชื่อเรียง นามว่าอะไรเหรอจ๊ะบอกให้พี่ยมได้รู้จักชื่อน้องสาวคนสวยด้วยเถอะจ้ะ ยมทูตทอดเสียงอ่อนเสียงหวานสองแขนก็ยังคงกอดรัดร่างบอบบางที่บัดนี้ทิ้งร่างลงนั่งกับตักของยมทูตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบค่ะพี่ยมหล่อนทอดเสียงหวานในตาหวานฉ่ำริมฝีปากที่ทาด้วยสีแดงๆยังยิ้มไม่หุบอุ๊ยรู้จักชื่อพี่ยมด้วยเหรอจ๊ะปกติคนที่จะรู้ว่าพี่คือพี่ยม มันต้องเป็นคนที่ถึงฆาตไปแล้วนะจ๊ะ สิ้นคำจากยมทูตนักร้องสาวก็ถึงกับปล่อยเสียงหัวเราะก้าก้าขึ้นมาอย่างเก็บไว้ไม่อยู่จริงๆคนอะไรก็ไม่รู้หน้าตาก็น่ากลัวเสียงยังห้าวหาญเป็นที่น่ายำเกรงหากกลับกระทำตนให้ตลกยิ่งเสียกว่าดาวตลกบนเวทีเสียอีก ยมทูตนิ่งจ้องมองหน้าสวยของนักร้องสาวอย่างฉงนใจพี่ยมมีอะไรที่ตลกนักเหรอจ๊ะน้องเจี๊ยบถึงได้หัวเราะพี่เสียจนน้ำหูน้ำตาไหลเยี่ยงนั้นน่ะเจี๊ยบก็หัวเราะที่พี่ยมพูดตลกสิคะแหม ทำพูดเข้ายังกับว่าตัวเองอ่ะเป็นยมทูตซะอย่างนั้น คนที่ถึงฆาตอ่ะจึงรู้จักชื่อพี่ยมอ่ะ ก็พี่ยมนั่นแหละจ้ะที่เรียกตัวเองตลอดเลยว่าพี่ยมพี่ยม หรืออยากจะเป็นพี่ยมทูตละจ๊ะ ยมทูตสะดุ้ง นี่เขาหลุดเผลอไปพูดเยี่ยงนั้นกับหล่อนได้อย่างไร หากรู้ความจริงว่าเขาคือยมทูต ก็ยังอยากจะรู้อยู่เหมือนกันว่า หล่อนนั้นจะอ่อนหวานกับยมทูตเช่นนี้ไหม เกรงว่าจะถกกระโปรงที่สั้นๆอยู่แล้วให้สั้นมากยิ่งขึ้น และวิ่งหนียมทูตไปอย่างไม่คิดชีวิต น้องเจี๊ยบจ๋า และถ้าพี่จะชื่อเต็มๆว่าพี่ยมทูตจริงๆอะจ๊ะ น้องจะว่ายังไง จะกลัวพี่ไหม ยมทูตทอดเสียงอ่อนหวาน ในตาหวานฉ่ำ ยิ้มไม่หุบปาก นักร้องสาวส่ายหน้า แล้วทำในตาขี้เล่นให้ยมทูต ยมทูตยิ้มหวานเยิ้มอย่างพออกพอใจ ไม่กลัวหรอกจ้าพี่ยมทูตจ๋า เพราะอะไรเหตุใดน้องเจี๊ยบจึงไม่กลัวพี่ หรือเป็นเพราะว่าพี่หล่อ <laughs> หล่อมากๆอีกด้วย หล่อจนไม่น่าจะใช่ยมทูตงั้นเหรอจ๊ะ ยมทูตทอดเสียงอ่อนเสียงหวานอย่างหลงตัวเอง ในตาเป็นประกายวาววับ ต้องกับแสงสีจากแสงไฟภายในคลับ ให้เป็นประกายสีเขียวอันน่าเกรงกลัวมากกว่าน่าพิสมัย หากแต่เป็นยมทูตที่หลงตัวเอง เข้าข้างตัวเองเสมอมา ยมทูตจึงคิดแต่เรื่องที่ดีงามเข้าหาตัวเอง อีกทั้งยังกล้าทำผิดได้ทุกอย่าง ชนิดที่ว่าไม่เกรงกลัวต่อโทษทัณฑ์จากท่านท้าวพญามัจจุราช แม้แต่น้อย เสียงหัวเราะใสๆจากนักร้องสาวยังคงดังแผ่วๆ ให้ยมทูตได้ชื่นอกชื่นใจอยู่ตลอดเวลา ไม่นึกแคลงใจเลยสักนิดว่านักร้องสาวอาจหัวเราะเย้ยหยันกับตนเอง พี่ยมขา เจี๊ยบอ่ะ จน จนมากๆเลยนะคะ พี่ยมถึงได้มายืน ถึงได้มายืนขาแข็งร้องเพลงอย่างนี้ พี่ยมสงสารเจี๊ยบบ้างไหมคะ นักร้องสาวเริ่มออดอ้อน ขอในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทันที และตามนิสัยของเหล่านักร้องสาวทั่วๆไป เมื่อเห็นมีแขกมาติดพัน มีเงินมีทอง มาล่อใจอีกด้วย ยมทูตเองก็อ่านความคิดจากนักร้องสาวได้ออก จึงเนรมิตเงินก้อนโตๆออกมาโชว์อีกครั้งทันที ว้าย เงินตั้งมากมายนั่นน่ะ พี่ยมจะให้เจี๊ยบด้วยใช่ไหมคะ นักร้องสาวตาลุกโตด้วยความโลภ ยมทูตพยักหน้ายิ้มหวานก่อนตอบ ใช่จ้ะ พี่ยมให้น้องเจี๊ยบหมดเลย สิ้นคำจากยมทูตนักร้องสาวก็รีบกุลีกุจอมือไม้สั่นไล่คว้าเงินก้อนโตจากยมทูตมายัดไว้ที่ทรวงอกของหล่อนเองอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็จุมพิตทั่วใบหน้ายมทูตเป็นการขอบคุณแทนคำพูดใดๆ จนใบหน้าของยมทูตเต็มไปด้วยรอยลิปสติกสีแดงเป็นรูปริมฝีปากจากนักร้องสาวนั่น พี่ยมขาเมื่อครู่ตอนที่เจี๊ยบร้องเพลงอยู่บนเวทีเจี๊ยบจำได้ว่าพี่ยมมีเครื่องเพชรเครื่องทองอีกตั้งมากมาย พี่ยมจะเก็บไว้ให้ผู้หญิงคนไหนอีกอะคะ เจี๊ยบหึงแล้วนะ นักร้องสาวทำทีเป็นแสนงอน พูดกระเง้ากระงอดใส่ยมทูตด้วยหัวใจอันกระหยิ่มในเครื่องประดับที่แสนงดงาม มีทั้งพาหุรัตสังวาลมงกุฎซึ่งเป็นเครื่องประดับงดงามแปลกตายิ่งนัก ตามปกติของคนทั่วๆไปก็คงไม่มีใครนิยมจะใช้เครื่องประดับงดงามและแปลกตาแบบนี้แน่นอน ถ้าจะมีก็ระดับองค์เทพ เทวดา ท่านท้าวพญามัจจุราช หรือยมทูต ยิ่งเห็นเป็นเครื่องประดับที่แปลกตาและงดงามแบบนี้ นักร้องสาวก็ยิ่งปรารถนาจะครอบครอง ไม่มีจ้ะ พี่ไม่ให้ใครหรอกจ้ะ ยมทูตพยายามทอดเสียงอ่อนเสียงหวาน แต่ก็ยังอ้อแอตามน้ำเสียงของคนเมาทั่วๆไป งั้นเจี๊ยบขอนะจ๊ะ พี่ยม สิ้นคำหวานอย่างออดอ้อนจากนักร้องสาว ดวงวิญญาณเจตที่นั่งร่วมโต๊ะอยู่ด้วยก็ถึงกับสำลักบรั่นดีออกมาทันที เพราะเครื่องประดับที่นักร้องสาวกำลังวิงวอนขอต่อยมทูตนั้น มันคือเครื่องประดับประจำกายสำหรับยมทูตทั้งสิ้น หากยมทูตยินยอมให้กับนางมนุษย์ผู้นี้ไปแล้ว ผู้ที่ต้องเดือดร้อนก็คือยมทูตนั่นเอง ดวงวิญญาณเจตถึงแม้ว่าเขาจะมีเรื่องขัดใจกับยมทูตที่ดื่มน้ำเมาจนเมามายและทำงานผิดพลาดคว้าเอาดวงวิญญาณของเขามาทั้งที่เขายังไม่ถึงคาด หากแต่ความปรารถนาดี และความยุติธรรมยังมีอยู่ในใจของดวงวิญญาณเจตจึงเอ่ยเสียงกระซิบแผ่วเบากับยมทูตขึ้นว่าท่านยม สิ่งที่นางมนุษย์ผู้นี้กำลังขออยู่นั้นน่ะ มันคือสิ่งสำคัญและชาวนรกอย่างท่านจะขาดไปไม่ได้เด็ดขาดนะ ถึงเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบา แต่ก็ได้สร้างความรำคาญใจต่อยมทูตเป็นอย่างมาก ยมทูตจึงหันขวับจ้องมองหน้าดวงวิญญาณเจตอย่างไม่พอใจ ก่อนจะกระซิบเสียงขุ่นตอบไปว่าไอ้เจต เอ็งอาจจะแดกเหล้าก็แดกไปสิวะ อย่ามาเสือกยุ่งกับความสุขของข้า ดวงวิญญาณเจตส่ายหน้าอย่างนึกระอาใจ ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดนลงโทษทันจนนับครั้งไม่ถ้วน แต่ยมทูตก็ยังไม่เข็ดหลาบแต่อย่างไร เมื่อสบโอกาสก็ทำผิดอีกในข้อหาเดิมๆ สุรานารี เห็นคำว่าเตือนไร้ค่าไร้ประโยชน์แล้ว แต่อย่างไรสำหรับยมทูต ดวงวิญญาณเจตจึงนั่งกระดิกแก้วบรั่นดีของเขาอย่างเงียบๆ ดวงวิญญาณดวงหนึ่งกำลังทุกข์ระทม ก็เพราะยมทูตเพี้ยนๆ หากแต่ยมทูตเพี้ยนๆตนนี้กลับหาสำนึกไม่ ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมแล้วล่ะ พี่ยมขาตกลงเครื่องประดับที่มีทั้งสังวาลพาหุรัตและอย่างอื่นอีกมากมายอ่ะ ตกลงว่าถ้าเจี๊ยบขอ พี่ยมจะยกให้ทั้งหมดไหมคะ นักร้องสาวสวยยังคงใช้เล่ห์มารยาของหญิงที่มีอยู่ในตัวมากมาย พูดหลอกล่อให้ยมทูตใจอ่อน แล้วก็เป็นดั่งที่นักร้องสาวสวยปรารถนายมทูตยิ้มหวาน หากแต่ในตาเริ่มจะปิดปิดเพราะความเมา แต่ก็ยังทอดเสียงอ่อนเสียงหวานเอาใจนักร้องสาวขึ้นมาจนได้ ให้สิจ๊ะ น้องเจี๊ยบปรารถนาสิ่งอันใดแล้ว พี่ยมให้หมดทุกอย่างเลยจ้ะ นี่จ้ะสังวาลพาหุรัตมงกุฎให้หมดเลย พูดจบยมทูตก็จัดแจงเนรมิตเครื่องประดับของตนทั้งหมดที่ต้องใช้ขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นยมทูต นักร้องสาวถึงกับในตาพองโตจ้องมองเครื่องประดับอันเป็นของประจำตำแหน่ง ยมทูตด้วยความโลภ อีกทั้งไม่รู้อีกด้วยว่าเครื่องประดับที่ยมทูตได้มอบให้แก่หล่อนนั้นมีค่ามีความหมายมากเพียงใดสำหรับผู้ที่มีหน้าที่ทูตแห่งความตาย ยมทูตท่าจะเพี้ยนตอนที่ยี่สิบเช้าวันใหม่ขณะที่ยมทูตพาสุนัขที่มีดวงวิญญาณเจตอาศัยอยู่มาส่งยังหน้าบ้านเจตเองข้าส่งเองแค่นี้นะไอเจตข้าคงต้องกลับนรกแล้วว่ะ ยมทูตบอกเสียงยังคงอ้อแอเพราะไม่ส่างเมาดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขจึงใช้เท้าหน้าชี้ไปที่ใบหน้าของยมทูตทำไมวะไอเจตบนใบหน้าของข้ามันมีอะไรวะยมทูตลอยหน้าลอยตาถามรอยจูบจากแม่นักร้องสาวสวยเมื่อคืนไงท่านยมทูตยังเป็นรอยริมฝีปากแดงๆอยู่เลยดวงวิญญาณเจตบอกอย่างหวังดียมทูตจึงก้มหน้าลงไปที่สระบัวที่ตั้งอยู่หน้าบ้านของเจตมองดูเงาของตนเองจากน้ำในสระบัวเห็นรอยแดงๆเป็นริมฝีปากจากนักร้องสาวจริงจึงรีบใช้ปลายผ้าที่ผูกอยู่กับเอวยกขึ้นมาเช็ดหน้าและยมทูตก็ต้องผวาสุดตัวเมื่อยมทูตก้มมองดูตัวของตนเองด้วยแววตาแปลกประหลาดขณะที่เริ่มจะส่างเมาขึ้นมาบ้างแล้วนิดๆและยมทูตก็เกิดอาการตาเหลือกอย่างตกอกตกใจขึ้นมาก่อนเอะอะโวยวายขึ้นมาประหนึ่งว่าโดนมือดีรูดทรัพย์ไปจากกายจนหมดสิ้นเพราะเครื่องประดับประจำกายไม่ว่าจะเป็นสังวาลพาหุรัตหรือมงกุฎก็ได้อันตรธานหายไปจากตัวจนหมดสิ้นเหลือก็เพียงผ้านุ่งโจงกระเบนสีแดงแสบตาติดกายไอเจดข้าโดนรูดทรัพย์ว่ะยมทูตหันหน้ามาทำหน้าตาตื่นใส่ดวงวิญญาณเจตซึ่งบัดนี้กลายร่างมาเป็นสุนัขอีกครั้งดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขส่ายหน้าช้าๆดวงตาที่ปกคลุมไปด้วยเส้นขนยาวๆของสุนัขจ้องมองยมทูตอย่างละอาใจก่อนจะเอ่ยกระไรออกมายังไม่รู้ตัวอีกเหรอ รู้ตัวอะไรเหรอวะไอ้เจตยมทูตยังคงเถียงอย่างเอาชนะให้จงได้ ให้สาวๆนักร้องไปจนหมดตัวแล้วยังมีหน้ามาเอะอะโวยวายว่าโดนรูดทรัพย์อีกไม่อายตัวเองก็นึกอายต่อฟ้าดินบ้างสิท่านยมทูตบ้ากามประโยคท้ายของดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขเน้นเสียงหนักยมทูตถึงกับยืนอ้าปากตาค้างและภาพเหตุการณ์จากเมื่อคืนก็ผุดขึ้นมาในดวงจิตของยมทูตคราวนี้ยมทูตถึงกับเข่าอ่อนทรุดกายลงนั่งขัดสมาธิอย่างไร้สิ้นเรี่ยวแรงทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ไอ้เจตและนี่ข้าจะต้องทำยังไงวะท่านท้าวพญามัจจุราชคงได้รู้แน่ว่าข้าแอบทำชั่วอีกด้วยข้าอยากตายยมทูตพูดจบก็แหกปากว่างส่งเสียงร้องไห้ดังสนั่นลั่นไปทั่วบริเวณนั้น จนแม้แต่เจ้าหน้าที่ ที่ประทับอยู่ศาลหน้าบ้านเจตยังต้องยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา ปิดที่ใบหูหรือแม้กระทั่งตานีที่สิงอยู่กับต้นกล้วยยังตื่นตระหนกตกใจจนยกสบายสีเขียวขึ้นมาปกปิดใบหูทั้งสองข้างเช่นกันไม่เพียงเจ้าที่เจ้าทางหรือผีบ้านผีเรือนหรือนางตานีแม้แต่มนุษย์อย่างจอมที่นอนสลบอยู่ที่ป้อมจากเมื่อคืนยังต้องผวาลุกขึ้นนั่งและชะโงกไปตามเสียงนั้นและเมื่อได้แลเห็นเหตุการณ์หมดทุกสิ่งอย่างจอมก็ถึงกับล้มลงนอนหงายหมดสติอีกครั้งหยุดแหกปากร้องไห้เหอะท่านยมทูตเห็นไหมทั้งเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนนางตานีหรือแม้กระทั่งไอ้จอมยังพากันหวาดผวากันไปหมดละดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขบอกอย่างใจเย็นยมทูตจึงหยุดเสียงร่ำไห้แต่ยังทำตาแดงๆวิงวอนขอความช่วยเหลือจากดวงวิญญาณเจตไม่ต้องมาทำในตาเศร้ากับกระผมหรอกท่านยมทูตกรรมใคร ใครคนนั้นก็ต้องรับกรรมกระผมขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคิดถึงลูกๆจะแย่อยู่ละพูดจบดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขก็เดินก้มหน้ามองดินและเดินตรงเข้าไปยังตึกใหญ่ด้วยท่าทางสุนัขเศร้าสร้อย ทิ้งให้ยมทูตนั่งสะอึกสะอื้นอยู่ที่หน้าบ้านเพียงลำพังเมื่อหมดสิ้นแล้วเพื่อนร่วมคิดยมทูตก็คงต้องก้มหน้ารับกรรมไปเผชิญหน้าต่อท่านท้าวพญามัจจุราชและยมทูตก็คงต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมอันแพรวพราวที่มีอยู่ในตัวอย่างมากมายเอาตัวรอดไปก่อนนายจอมยังคงนอนหลับสนิทแต่ก็เป็นสิ่งที่ผิดปกติของทุกๆคนในบ้านก็คือสายมากแล้วจอมไม่เคยนอนตื่นสายและยังนอนผิดที่ผิดทางปกติจอมจะนอนกับเตียงเล็กๆสำหรับนอนคนเดียวแต่ครั้งนี้จอมกลับมานอนหงายอ้าปากตาค้างอยู่กับพื้นหญ้าหน้าประตูป้อมยามจนบันทรที่เดินมาดูจอมต้องใช้เท้าของเขาถีบประตูป้อมแรงๆเพื่อให้ประตูเปิดออกทุกๆคนจึงแลเห็นภาพดังกล่าวของจอมแม้ว่าจะมีเสียงเอะอะโวยวายของผู้คนมากมายแต่จอมก็ยังคงนอนสงบนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเขาก็ไม่รับรู้ใดๆอีกด้วยว่าขณะนี้มีสายตาหลายคู่จับจ้องมองเขาอยู่ยังคงนอนอ้าปากตาค้างแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวแต่อย่างไรมันจะตายไปแล้วหรือไงว่าไอ้จอมนี่บรรทูลพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงดุดันอย่างวางอำนาจเต็มที่ในฐานะของสามีลาวัลย์ในตาเขียวปัดและจอมเองก็ยังคงนอนไม่รู้ร้อนรู้หนาวดังเดิมสร้างความโกรธให้กับบันทรยิ่งนักคราวนี้ก็คงต้องใช้เท้าเตะเข้าที่ก้นของจอมแทนเสียงเรียกสักป้าบใหญ่ๆจอมลุกขึ้นนั่งอย่างเด้งดึงโดยเร็วแล้วทำท่านั่งคอย่นหลับตาปีคล้ายกับยังหลับอยู่อะไรกันจ้าพี่บันทรนี่นายจอมจะขี้เซาอะไรขนาดเนี้ยต้องเตะซ้ำมั้งบันทรพูดเสียงฉุนเฉียวเกลี้ยกล่อมทั้งยังทำท่ายกเท้าขึ้นสูงเหมือนจะเตะจริงดังปากว่าอย่าจ้าพี่บันทรเดี๋ยวลาวันปลุกเองก็ได้จ้ะลาวันว่าเสียงอ่อนก่อนที่จะปล่อยมือกำลังเกาะอยู่ที่แขนของบันทรออกและเดินตรงเข้าไปสะกิดที่ต้นแขนของจอม